สวัสดีค่ะ รถบ้านๆราคาเบาๆนะคะ ทรงดีค่ะทุกท่าน ทรงสวยๆ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะคะ รถบ้านพร้อมใช้ค่ะ เที่ยวปีใหม่ได้เลยนะคะ 87,000 บาทค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ Honda City ปี 03 รุ่นตัวท็อปค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ทรงดีค่ะทุกท่าน แม็กสวย ล้อยางอย่างดีนะคะ ใช้งานกันได้ยาวซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบาย ภายในสวยด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะทุกท่าน Airbag ABS ครบนะคะ ภาษีพรบครบค่ะ ปี 66 ใช้ยาวไปได้เลยนะคะ เอกสารพร้อมโอน ภายในสวยหรูดูดีนะคะ ตัดลายไม้สวยงามค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เกียร์ออโต้ พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ สีสันรอบคันก็ไม่น่าเกลียด รถคันนี้อยู่ขอนแก่นนะคะทุกท่าน 87,000 บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันได้ค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ